สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กับ เก่ามาเชียร์จะมาสรุปแนวทางให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันเด้อครับผม ว่าสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับผมเทิง3ตัว2ตัวบนรางเลยครับผมครับ พี่น้อง FC เก่ามาเชียร์ก็ดีใจนำเด้อครับผมที่ติดตามเก่ามาเชียร์มาแล้วก็ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเลขสรุปที่เก่ามาเชียร์จะ นำมาเสนอในคลิปนี้ แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณเด้อครับผม เทิงปูและก็เซียนครับผม ที่ให้แนวทางมากับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC จนได้โชคได้ลาภในงวดวันที่1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็เช่นเคยเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบเรียนเชิญเด้อครับผม เพราะว่าปูหรือว่าเซียนเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับมาเป็นสะพานบุญ ส่งต่อแนวทางสู่พี่น้อง FC เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อครับผมไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสำนักใดแน่ครับผม ที่เพิ่นให้เขาแนวทางแล้วก็ สำนักที่บ่เขาได้งวดที่ผ่านมาก็ตามต่อยเด้อครับผมเพราะว่าเลขก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาครับที่ขาดบ่ได้เด้อครับผมก็คือ พี่น้อง FC ครับผมที่เมตตาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และกันน้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟัง แนวทางที่เก่ามาเชียร์จะนำเสนอกันเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่หนองบัวแตก
3ตัวแตกเลยครับพี่น้องครับผม
สามตัวแตกยังบ่เท่าไรค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยประทับใจ
เลขแม่ซื้อไว้0508โอ้โหครับผม
ประทับใจมากเลยค่ะอยากให้แม่เป็นจังซี่อีกอยากให้พี่น้อง FC ได้
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยคือกันค่ะอยากได้คือกันค่ะ เบิ่งนะเฒ่าเบิ่งอันนี้ มันสิเป็นแบบว่า
ครับเลขเพื่อนแม่กับเลขแม่จับคู่กันเลยครับผม
<laughs> ค่ะ นี่เด้หาชนหามันต้องมานี่
ครับ
เนาะ ค่ะโอ้มาอีกเด้อแม่แบบนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะตามไม่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ค่ะท่านผู้ชม สองงวดอะดิงวดแรกเลขซ่องปู10,000จากนนทบุรีบนเท่านั้น งวดน้องหันนี่9กับ8เนาะ
ครับ
งวดนี้8กับ5โอ้ยเขาไปออกคู่ทางค่ะท่านผู้ชมถ้า พี่น้องวิ่งนี่ถูกเลย
ถือได้2ตัวเลยครับผม
แม่นค่ะ เดี๋ยวตามปูให้เด้อค่ะท่านผู้ชมหลังเอียงก็เถาะ หวยออกกันไหม
ก้อนหวยออกเนาะ
1 วัน
1 วัน
ค่ะ
ครับน้ำเชี่ยเลขคำนวณปูนะครับลง
ใช่ล่ะ
เลขคำนวณปูบน058 085
เอ้า
เต็มเต็ม
ปูแตกเตี่ย
แตก
ป๊าด
แตกบนเลยครับผม 085
ป๊าดเลขปู่แตก
เลขมีอยู่4หางพี่น้องเนาะ
ตามไม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลขวิ่งกอดข้อกันมากครับผม
ค่ะ
เบิ้งเพิ่นจับเลข3ตัวบัดเนี่ยเซียนหนองคายเพิ่น
ใส่ล่ะ
509 507โอ้ย
โอ้ยกระโดด
508บ่มี
ตืมให้
ลืมให้นี่
โอ้ นี่
สุดยอด ถ้าเพิ่นบ่บอกถึงบิ๊กแบงนี่เป็นจังซี่น้ำเสีย
เนาะ
มาเต็มเต็มพี่น้องเนาะ
คันบอกน้ำเชี่ยว่าให้ไปเอาถุงบิ๊กแบกโอ้
ครับพอพรปีดากลับมาแล้วเด้อครับผม
ค่ะโอ้
เดินดีแล้วครับพี่น้องเนาะ
นี่อมตะเห็นบ่
ครับ
นี่เลข3ตัวนี่เพิ่นต้องมาค่ะท่านผู้ชมมักแต่เข้าบน
ครับ
ค่ะ
เพิ่นจับคู่ให้กับตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะขีดเส้นใต้ได้08ครับผม
ค่ะ08โอ้ยพอ05ไปใส่ตรงเนี่ย
ครับ
แตกอีกค่ะพ่อพรปิดาค่ะ กลับมาครั้งนี้ทวงบัลลังก์ค่ะ
ครับ รู้สึกว่าเลขล็อกที่เพิ่นให้กับเขาไว้เด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นเป็นส่งมาในไลน์เก่ามาเชียร์ก็เลยบ่ได้เขียนครับผม
เต็ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตามไม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์โยวิ่งหา
ครับผม
โอ้50
ครับโค้งสุดท้ายเพิ่นมาจับให้ 50
ค่ะ เอียงนี่50อีก
เป็นสูตรมหัศจรรย์ที่เพิ่นว่าเพิ่นอาบมาปัดฝุ่นนะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าเดินดีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวตามกันต่อ
ลักลอยหลุด ลัก10กะหลุด
ครับสลับกันระหว่าง10กับหน่วย
10กับหน่วยสลับกันนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ สลับกัน ตามไม่ค่ะ ขวัญใจ FC ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เลขแบบว่า อันนี้ยิ่งมหัศจรรย์ยิ่งแบบว่า จักสิว่าจังไดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขที่ว่าเหลือเสือก็ว่าได้
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ที่9มาเชียร์ครับผมแม่ Fc ดอกไม้ครับผม
<laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เบิ่งเนี่ยค่ะ เลขเพิ่นบ่มีบนบ่มีลางบ่ได้เน้น
ครับ
ไปได้หมดเพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่ดอกไม้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเป็นเลขวิ่ง ค่ะ เนาะ
ครับเพิ่นจะเห็นตัวเดียวได้ครับพี่น้องส่วนมาก
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นเห็น8แล้วก็มี0ครับผม ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมแน่นอน ตามไม่ต้องรอวันพระก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หรือว่าสิเป็นวันพระหน่อยวันศีลหน่อยนะคะ
ครับศีล8เขาดีด้วยครับผม
ค่ะทางช่องสิบ่โทรหาแม่เด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ว่าคือนั่นปล่อยแม่แท้ เพิ่นว่าจังซี่แล้วก็โทรศัพท์แม่นี่ แฟนแม่เพิ่นไปเฮ็ดงาน
ครับ
มันมีเครื่องเดียวค่ะท่านผู้ชม ก็ เพิ่นว่าอย่าโทรหาได้แม่สิโทรหาเองค่ะฝากถึงพี่น้อง FC เพิ่นรอเนาะ
ครับผมเข้าใจตามนี้เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับต่อมาก็พ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สมกับเพิ่นว่าเลขในตารางเพิ่นนี่เข้าตลอดครับผม
ค่ะ
ครับงวดว่างหันกับเข้า789งวดนี้ก็เข้า058เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าสามตัวเลยตัวนี้
ครับมาครบ3ตัวบนคล้ายๆเลขพี่ประกายเลยครับผม
โอ้
6ตัวมา3ตัว
เอ้า <laughs> นี่เด่นเบิ่งแหน่เป็นอันนี้ไหม
ครับ
เพิ่นก็เน้น8อยู่เด้
เน้น 8 ตัวร่องเพิ่นเป็นน้ำเชี่ยเกือบเข้า
ค่ะ แม่มใส่8ให้พอเกิน
เน้น 8 ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม ตามไม้ค่ะ
พ่อไพบูลย์เด้อครับผม
อ๋อค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะที่พี่น้องรอคอยค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นท่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มาครบ3ตัวบนครับผม
ค่ะ สองงวดติดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมที่นำเสนอเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ
งวดว่าหันกะ789ครับผม
ค่ะ
งวดนี้ก็มีอยู่ในนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
058
บนเพิ่นก็ให้7กับ8อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะล่างหลุดค่ะ อีหยังนี่หน่วยล่าง
หน่วยล่างต้องมา
โอ้กอดข้อกันเลย
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นให้
โค้งสุดท้ายเพิ่นก็เน้น8คือเก่าค่ะ
3ตัวก็เกือบแตกแล้วครับพี่น้องเนาะ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจับ
เพิ่นจับ
057
ครับ
เกือบเป็น058
เพิ่นจับ068อีก
นี่เบิ่งดูโอ้068อีก
ครับ แม่น
พี่น้องพี่ประกายเพิ่นบอกน้ำเชี่ยว่าคันสิจับให้หลายเพิ่นกังวลที่ว่าพี่น้องว่าจับหลายปานนี้เลขมันก็เข้าตัวนี่ เซียนเพิ่นสิคุยหลังไมค์กับน้ำเชี่ยตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเชี่ยสิมาเว้าให้พี่น้องฟังคันว่าจังซั่นคันเพิ่นจับเห็นบ่มันพลาดนี่ย่างโตย่างโตจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะนี่ของจริงพี่น้องวิ่นกันเลยค่ะคันเลขเพิ่นเข้าสองงวดติดแล้วนี่
แม่น
ก็เฮ็ดให้เห็นให้พี่น้องได้เห็นแล้วค่ะ คือเพิ่นแตก3ตัวอีหลีเพิ่นบอกว่า6ตัวนี้ต้องมี3ตัวตรง
3ตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะ
ครับ
3ตัวตรง3ตัวโต๊ดแล้วแต่พี่น้องวิ่นกันอันนี้ก็คือดวงอีกเนาะ
แม่น
ก็ว่าผู้ใดสิวิ่นกันได้3ตัวตรงๆไผสิวิ่นได้3ตัวโต๊ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งเอามาลง2งวดติดแล้วก็เข้า2งวดติดค่ะบ่ได้ โกหกเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเห็นกันแล้วพี่น้องก็หลายหมื่นก็เห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะตามไม่เด้อค่ะใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวเพิ่นลงให้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแม่วินให้น้ำเชี่ยมางวดแรกที่งวดที่ออก64เพิ่นให้น้ำเชี่ยมา9กับ2ดับลาง
ครับ
ค่ะงวดที่2มาน้ำเชี่ยก็เลยให้เก้ามาเชียไปตามแม่เพิ่น ดับลางเท่านั้นทุกหลักเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ7กับ3อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวตามให้ต่อได้ครับผมเป็นการประหยัดไป
ค่ะ เพิ่นว่า10ปีแล้วบ่เคยหลุดแม่นบ่
ครับ
เพิ่นเว้าให้น้ำเชี่ยฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมปู่
ครับ ปู่ปริศนาโคราชนี่ครับผมคลิปที่ปู่ว่าฝันเห็นแต่โทรศัพท์2คืนนะพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็เลยถามว่าโทรศัพท์ปู่เบอร์หยังครับผมเนี่ย
ค่ะ
ตัดให้ปู่80
โอ้ค่ะ
ครับ
ป้าเล็ก เข้าเป็นทางการตลอดค่ะ
ครับงวดนี้ขึ้นบนเนาะ
ค่ะ
ครับ
ปีนี้น่าสิหลุดประมาณ4งวดถึง5งวด4งวดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ก็มาเชียร์คิดว่าอีก2งวดข้างหน้าน่าจะเดินดีได้อพี่น้องเนาะก็ติดไว้
ปีกายเพิ่นหลุด2งวดค่ะท่านผู้ชมปีนี้มาหลุดบ่4ก็5คันจำบ่ผิดค่ะ
ประมาณ4เนี่ยครับ
ค่ะ2ตัวมา1ตัว
ครับ
ค่ะอันนี้เฉพาะแฟนคลับป้าเล็กเนาะ
ครับผม
ที่เพิ่นอยากได้ค่ะ
ครับนี่เป็นเลขผู้ใหญ่ให้มาเนาะ
ค่ะ
ครับ
หลายหลายก็จริงเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้องซอยกันตัดค่ะ
งวดนี้ขึ้นบนเข่าบนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะคือจัง น้ำเชี่ยได้เลขวิ่งหาตัวเดียวผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเนาะ
ครับ
ค่ะก็มาเบิ่งหาก็สิได้1 2 3 4 5 6หางหนึ่ง
ครับ
เนาะนี่ก็สิได้หานี่ คันเฮาตัดเอาเนาะนี่
โอ้นี่ แบบนี้มีวิธีแล้วน้ำเชี่ย
เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอเลขผู้ใหญ่เพิ่นให้มาก่อนเพิ่นเป็นสายบนค่ะ
มีวิธีแล้ว ถูกต้องครับผม ครับ
วิ่งตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะตามไมค์ค่ะท่านผู้ชม
เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เซียนนครพนมเนาะพี่น้องเนาะครับ
เอา
เลข มีที่มาสายใต้กับเขาหาครับผม
ค่ะ
เลขอาจารย์หลัก10 5หลักหน่วย0ครับผม จับคู่หา0ครับ
ค่ะ โอ
โอ้ห้ลักร้อยอาจารย์6 5 0 ครับ
ค่ะ
เลข
ตามไมค์ค่ะท่านผู้ชม
ครับผมตามไม่เด้อครับผม ครับแม่ FC สระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้08แต่ว่ามันเป็นเลขลงล่างแต่ว่าเลขวิ่งบน0เพิ่นกับเขาอยู่ครับผม
วิ่งบน0กับ3เนาะ
ครับ
ค่ะ ตามไมค์ค่ะ อันนี้เลขแม่กอดกันตัวนี้
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมพอบุญสารคามแน่นอน
ครับ
ลงหลัง
ลงรางครับผม เม็ดเดียวโอ้2เม็ดเนาะลงรางตัวนี้ครับผม
ค่ะ แต่ว่า เลขเพิ่นบ่หลาย
ครับ
อู้งามดีเถ่า เสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าเป็นจั่งซี้พี่น้องเพิ่นก็ถือว่าบ่เข้าแต่ว่าทางช่องก็อยากให้มาเบิ่งว่าเลขเพิ่นมันน้อยหางควรสิติดตามบ่แน่งวดนี้อาจสิอยู่บนอยู่ล่างก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้มันสลับกันค่ะท่านผู้ชมค่ะก็อยากนำมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมเลขล็อกพ่อคนบ้านผือนะพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ให้วิ่งบนล่าง5กับ3แต่ว่าให้รูดหาครับผมกับ
ค่ะ
เขา
แม่มเกือบขายหนาดินี่
เลขดับล่างเนาะพ่อกับว่าอยู่โอ้เสียวขนาดเลยครับผม
ค่ะ แต่ว่าของเพิ่นมันผันบ่กลับ
ครับ
ดับก็คือ80คัน08ซื้อได้
ครับ
ค่ะ
เลขล็อกเพิ่นเขา50ครับผม
เลขล็อกค่ะ
รูด5
ขอล็อกหน่อยลงจังก็นี่ได้บ่พ่อ
<laughs>
มันหลายพี่น้องเพิ่นก็บ่ไหว
ครับแต่ว่าพอเน้นให้แต่ว่าเน้นบ่เข้าครับผม
เนาะ ค่ะ จังเต็มที่ล็อกจัก10โตก็โอเคอยู่อันนี้จักโตฮะ
ครับ น่าจะ15ขึ้น
ค่ะ
ครับ เอาตามครับผมเทิงเลขดับพร้อมเด้อครับผม
ตามไหม ค่ะ อ๋อค่ะเลขวิ่งบนพี่นกเขาเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่บ่มี05เพิ่นจับ08แล่นลงล่างค่ะ
ครับ
ข้างล่างหลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันนี้เข้าดีเด้งวดว่าหันกับเข้าเก่าเด้
แม่น
ค่ะเลขพี่นกค่ะท่านผู้ชมเริ่มเข้าแล้วเป็นหลัก10เลขวิ่งเพิ่น
ครับ
ค่ะเริ่มแล้วค่ะ
อย่าเผลอครับผม
ตามไมค์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โอ้พอสีนี่สุดยอดดิเถาะ
เดินดีเด้อครับพอ
แม่น
เลขบ่หลายพร้อม
เลขบ่หลายบนล่างนี่โอเคอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้พอสีนี่แน่นอน
ครับ
ตามไมค์ค่ะ
ครับผม
แม่ FC น้องจอกเข้าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่างหลุดค่ะ ล่างต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
6 7 8
ค่ะมันต้องเพิ่มตัวนี้
ครับ
ค่ะ ตามไมค์ค่ะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวนี้เลขแม่ ให้หน่วยไป10ดิเดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะบางเที่ยก็ไปร้อยค่ะท่านผู้ชม แนวมันก็เคยเข้าแต่ว่าเหมือนกับประคับประคองเนาะ
ครับ
ค่ะใกล้สินิ่งแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
พอร้องกัด เข่าตัวเด่นเนาะเด่นหาครับผมครับ นี่ก็ กลับมาเป็นแนวทางให้เก่าแล้วครับผมสำหรับพอร้องครับผมอย่าเผลออย่าผลาด
ค่ะ เลขติดบน
เลขติดบนติดหารที่ลูกศรนั่นใช่เลขติดบนเลขติดบนเอาเฉพาะข้างล่าง2
บ่มี
3 4 5ครับ
ค่ะ
อาจารย์กระทุ่มแบนครับผม
ค่ะ
วิ่งบน0กับ6ครับผม
เข้าศูนย์ค่ะ
ครับ จับคู่อาจารย์บ่เขา
บ่เข้าแต่ว่าอาจารย์ไป ถือผู้เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
ครับ
ว่าถือ08บ่แม่นบ่
เลขเพิ่นคิดมากซื่อครับผม
ค่ะ จับให้พี่น้องนำแหน่อาจารย์ค่ะ
แม่นอยู่ครับผม
เรียกตนพี่น้อง FC เด้ค่ะอาจารย์
ครับ สุดท้ายก็พอเส้นกับบินเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เลขตั้งหลักนี่เพิ่นกับรุดยากครับพี่น้องครับผมวิ่งบนกับเข่า8เลขตั้งหลักเพิ่นกับไปเข่าล่างเนาะพี่น้องเนาะ0กับ 8ครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมสำหรับ สำนักต่างๆเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้แนวทางแล้วก็เข้าถึง3ตัว 2ตัวบนล่างครับผม ครับเก้ามาเชียร์ก็จะ นำมาเสนอให้พี่น้อง FC อีกเด้อครับผมครับ ขอขอบคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่16ธันวาคมก็มาตามกันต่อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ